ตอนนี้ก็เสร็จเคสแล้วนะครับผ่าตัดเสร็จเร็ววันนี้ได้เห็นดวงตะวันหน่อยนะฮะเสร็จเร็วนิดนึงนี่ฮะลองดูดวงอาทิตย์สวยๆยามเย็นอากาศเริ่มเย็นสดชื่นขึ้นนะครับในปลายปีนะครับวันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆของผมนะครับนี่นะฮะพามาชมสวนอันนี้มีลูกอันนี้ด้วย ลูกอันนี้ด้วยและนี่ฮะน้องกระต่ายนะครับ นี่นะครับ กระต่าย นะฮะกระต่ายปลอมๆมาดูนี่กัน ว้าว นี่ฮะ น้อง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  นี่ก็คือน้องเต่านะครับ น้องเต่าของผมนะครับมันน่ารักมันมีความน่ารักของมันแล้วเวลาผมไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะฮะไปเที่ยวประเทศซีเชลอย่างเงี้ยเราเจอเต่าตัวใหญ่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักมันเดินมันกินหญ้าน่ารักเราก็เลยอยากจะเลี้ยงขึ้นมาแต่ความเชื่อของหลายๆคนก็บอกว่าการเลี้ยงเต่าเนี่ยจะทำให้เจ้าของบ้านอายุยืนสุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู คือเขาจะกินพืชอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเลี้ยงแต่สัตว์ที่ ที่ว่าไม่กินสัตว์ด้วยกันนะครับเพราะมันจะเหมือนทำบาปแบบเนี้ยอันนี้เขาก็จะกินหญ้านะครับเขาจะกินหญ้าแล้วก็กินอาหารเต่าเป็นอาหารเม็ด อันนี้น้องเต่าตัวเท่านี้ละ อันนี้เราก็สามารถที่จะลูบหัวเขาได้ เนี่ยฮะเขาเชื่องนะครับอันนี้เขาก็ยกก้นขึ้นมาแล้ว น้องเต่าน่ารัก นั่นไง จริงๆกระดองเขารู้สึกนะครับคือบางคนคิดว่ากระดองเต่าเนี่ยมันเหมือนเป็นเปลือกเฉยๆไม่ใช่นะครับถ้าเราจับเขาเนี่ยเขารู้สึกด้วยว่ามีคนมาจับหลังเขานะครับบางคนไม่รู้นะฮะเราเคยเห็นแบบบางคนมา วาดสีอะไรหลังเขาหรือว่าเอาอะไรมาตะไบหลังเขาเขาเจ็บนะครับอันนี้เขารู้สึกเราเราจับเนี่ยเขารู้สึกด้วยฮะ เนี่ยฮะ